เด็กเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญของการพัฒนาเนื่องจากวัยเด็กปฐมวัยเป็นช่วงเวลาที่มีการเจริญเติบโตทั้งด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญาการส่งเสริมให้เด็กได้โอกาสอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีเอื้อต่อการพัฒนากระผมนายสุพจน์สวัสดิ์พุทธานายกเทศมนตรีตำบลอีสานได้มีแนวคิดให้เด็กได้เข้าถึงบริการทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน ผมได้เล็งเห็นว่าการพัฒนาคนต้องพัฒนาตั้งแต่วัยเด็กจึงทําให้ผมจะตั้งศูนย์พัฒนาเด็กล็กขึ้นเพื่อพัฒนาเด็กให้มีการเรียนรู้ด้านกีฬาให้เด็กรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัยตามสโลโแกนสปอร์ทฮัทหัวใจนักกีฬาและให้เข้าบริบทกับจังหวัดวีรัมย์เมืองแห่งกีฬา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอีสานบริหารจัดการตามมาตรฐานกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นโดยแบ่งตามมาตรฐานดังนี้ด้านการบริหารจัดการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอีสานทั้ง2อศูนย์มีการจัดบริบทการเรียนการสอนที่เหมือนกันแตกต่างกันที่ขนาดของพื้นที่โดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอีสานหนึ่งมีพื้นที่สองไร่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอีสานสองมีพื้นที่3ไร่3งาน30ตารางวาในแต่ละศูนย์ประกอบไปด้วยอาคารอนุบาลอาคารปฐมวัย อาคารอเนกประสงค์สนามกีฬาสนามเด็กเล่นและสระว่ายน้ำ ูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอีสาน1และ2รับเด็กเตรียมอนุบาล2ขวบ4ห้องเรียนจำนวนเด็ก60คนรับเด็กระดับอนุบาล3ขวบถึง5ขวบ6ห้องเรียนจำนวนเด็ก180คนรวมทั้งหมด240คนได้รับการบริการส่งเสริมงบประมาณจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและเทศบาลตำบลอีสาน มีคณะกรรมการสถานศึกษาให้ความร่วมมือในการวางแผนพัฒนาการศึกษาเป็นอย่างดีด้านบุคลากรศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอีสานบริหารงานโดยนายสุพจน์สวัสดิ์พุทธานายกเทศมนตรีตะบนอีสานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอีสาน1มีจํานวนครู13คนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอีสาน2มีจํานวนครู11คน มีอัตราส่วนครูผู้ดูแลเด็กเหมาะสมเพียงพอต่อจำนวนเด็กบุคลากรของศูนย์ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนให้มีความรู้ทักษะและประสบการณ์ในวิชาชีพเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานด้าน,นาอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย มีจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกอาคารได้อย่างเหมาะสมปลอดภยัยถูกสุขลักษณะอนามัยและส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กทางเข้ามีจุดคัดกรองป้องกันโรคติดต่อพร้อมอุปกรณ์ทำความสะอาดมือทางเท้ามีตัวพยัญชนะไทยและอังกฤษตัวเลขไทยและตัวเลขอารบิกมีรูปปั้นสัตว์พร้อมคำศัพท์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มุมเรียนรู้สัตว์น้ำเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในโรงเรียนสร้างอากาศบริสุทธิ์กระตุ้นให้เด็กอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสร้างกำแพงด้วยรั้วต้นไม้พร้อมติดตั้งตาข่ายกันสัตว์เพื่อป้องกันสัตว์ที่เป็นอันตรายต่อเด็กห้องน้ำเด็ก มีสุขภัณฑ์ที่ใช้สำหรับเด็กโดยเฉพาะแยกชายหญิงภายในห้องน้ำมีสื่อการเรียนรู้มีอ่างล้างมือและที่แปรงฟันสำหรับเด็กมีการหุ้มเสาหรือมุมด้วยฟองน้ำเพื่อลดอันตรายที่จะเกิดกับเด็กมียามรักษาความปลอดภยัยทั้งกลางวันและกลางคืน มีการติดกล้องวงจรปิดรอบบริเวณศูนย์และในห้องเรียนตู้น้ำดื่มเป็นตู้ที่ได้รับมาตรฐานถูกสุขลักษณะสะอาดและปลอดภยัยโดยมีการเปลี่ยนไส้กรองน้ำอย่างเป็นประจำด้านโภชนาการอาหารการได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนครบทั้ง5หมู่และเพียงพอต่อความต้องการจะช่วยให้ร่างกายเด็กเจริญเติบโตได้เต็มศักยภาพโดยทางศูนย์จัดให้มีนักโภชนาการดูแลเรื่องอาหารอย่างใกล้ชิด การทำความสะอาดและฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันโรคติดต่อ mm hmm. เพื่อช่วยชะลอการแพร่ก,กระจายของเชื้อโรคในสถานการณ์เชื้อโควิด -19 ระบาด mm hmm. ด้านวิชาการและกิจกรรมตามหลักสูตรมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช2560 โดยเน้นการเล่นกีฬาเพื่อให้เข้ากับบริบทของจังหวัดบุรีรัมย์ที่มีเป้าหมายว่าเป็นเมืองแห่งกีฬาการเรียนแบบมอนเตสซอรีให้เด็กได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงรู้จักคิดแก้ปัญหาด้วยตนเองทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนส่งเสริมให้เด็กเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างอิสระโดยมีครูเป็นผู้ให้คำปรึกษา คอยสนับสนุนและกระตุ้นให้เด็กคิดแก้ปัญหาด้วยตนเองการเรียนรู้หลักเศรษฐกิจพอเพียงสอนให้เด็กรู้จักการปลูกผักเลี้ยงสัตว์ผลผลิตที่ได้นำมาขายให้กับชุมชนเป็นการส่งเสริมให้เด็กรู้จักการประหยัดอดออมซื่อสัตว์ต่อตนเองและผู้อื่น กิจกรรมโรงเรียนสีเขียวสอนให้รู้จักการประหยัดน้ำประหยัดพลังงานใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสอนคัดแยกขยะถูกต้องฝึกให้เด็กมีความรับผิดชอบมีวินัยและรักษาความสะอาดสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ห้องเรียนรู้เลโก้เสริมสร้างจินตนาการความคิดสร้างสรรค์เพิ่มทักษะการคิดและแก้ไขปัญหา พทางการด้านอารมณ์และสมาธิอยู่กับกิจกรรมต่างๆที่ทำวิทยากรภายนอก มีปราชาวบ้านผู้มีความรู้ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่นได้มาถ่ายทอดวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของไทยการเรียนพละศึกษามีครูผู้จบการศึกษาด้านพละศึกษาและมีประสบการณ์การว่ายน้ำโดยการสอนจะเริ่มตั้งแต่การสร้างความคุ้นเคยสอนให้เด็กไม่กลัวที่จะลงน้ำจนถึงการสอนทักษะการว่ายน้ำการช่วยเหลือผู้จมน้ำเพื่อป้องกันการจมน้ำของเด็ก และยังมีการเรียนการสอนด้วยกีฬาอื่นๆเช่นกีฬาฟุตบอลบาสเกตบอลกรีธาหูละหูเป็นต้น ในทุกปีจะมีการจัดแข่งขันกีฬาสีภายในเป็นการแข่งขันระหว่างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลภายในสังกัดเทศบาลตะบนอีสาน การเรียนลูกเสือสำรองเพื่อส่งเสริมการพัฒนาเด็กในวัยลูกเสือสำรองทั้งในทางร่างกายสติปัญญาจิตใจและศิลธรรมโดยถือว่าเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของแผนการฝึกอบรมที่ต่อเนื่องกันกับเด็กในวัยต่างๆที่อยู่ในกระบวนการลูกเสือ าการมีส่วนร่วมและส่งเสริมสนับสนุนได้รับการสนับสนุนการดำเนินงานจากครอบครัวชุมชนสถาบันศาสนาองค์กรรัฐและเอกชนเช่นการจัดกิจกรรมทางศาสนานิมนต์พระมาเป็นวิทยากรอบรมคุณธรรมจริยธรรมในวันสำคัญทางพุทธศาสนาการจัดประชุมผู้ปกครอง กกรรจจััดิมวนแแม่ห่หงชาติยสุทธิพงศ์จึงเจริญอธิบดีกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นเขาเยี่ยมชมการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอีสาน บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมอบอุปกรณ์เพื่อการเรียนรู้สำหรับเด็กด้านส่งเสริมเครือข่ายของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลอีสานและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอีสานร,ร่วมมือจากสถานบริการสาธารณาสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคกหัวช้างและบ้านหนองพโพง ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสุขภาพอย่างเป็นประจำอบรมและให้ความรู้เรื่องสุขานาใหมา่แก่เด็กผู้ปกครองและคณะครูเพื่อเป็นไปตามมาตรฐานมีการทำ MOU กับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านย่างได้รับการประเมินมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติอยู่ในระดับดีมากรางวัลสำนักงานสีเขียวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Office ระดับดีรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี2561ด้านการศึกษาโครงการศูนย์ต้นแบบส่งเสริมการพัฒนาการเรียนรู้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราได้รับรางวัลจนทำให้มีผู้สนใจขอเข้ามาศึกษาดูงานอย่างมากมาย แต่รางวัลที่ได้รับนั้นทําให้เราภูมิใจได้ระดับหนึ่งแต่การที่ได้เห็นเด็กเกเรืองเติบโตสมส่วนสมวัยมีหัวใจเป็นนักกีฬายิ่งทําให้เราภูมิใจมากยิ่งขึ้นโค้ชนายโคองล่วงใจันาันกัดตัวได้ในขอ